ว้าโอ้โห ตัวขาด <laughs> โคตรพลิ้วไปเลยสำหรับอาวุธชิ้นนี้บับบับบับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Sword Play แกว่งดาบฟาดฟันศัตรูนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้ดาบหลากหลายประเภทนะครับในการฟาดฟันศัตรูอย่างอิสระเสรีกันเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการฟันศัตรูในวันนี้จะมีความเพลิดเพลินสะใจกันขนาดไหนนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการฟาดฟันศัตรูในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเดี๋ยวเราจะเอาให้ขาดสะบั้นกันไปเลยนี่ดูสิว้าโอ้โห ตัวขาด <laughs> ชิ้นส่วนอย่างสะใจแบบนี้หุยหัวหลุดแบบครึ่งครึ่งอย่างนี้สมองหายไปซีกหนึ่งเลยเพื่อนเฮ้ยอุ้ยใจเย็นเฮ้ยโอ้ยหัวขาด level complete ถ้าถึง 100% น่าจะมีการปลดล็อกดาบชนิดใหม่มาแล้วจ้าดูซิคราวนี้เฮ้ยโยเข้าไปอุ้ยฟันสองทีด้วยเฮ้ยมา ครึ่งลำตัวแบบนี้ครับผมมานี่อย่า นี่โคตรสะใจเดี๋ยวเราจะผ่าจากด้านบนสู่ด้านล่างครับผมเฮ้ยไม่อุ้ยมีกระสุนมาด้วยอะไรของแกนี่ 40% โอ้โห ด้านขวามันก็คือ skin อะไรเอ่ยอ๋อ skin ของพวกดาบนี่เองและนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์งั้นสินะ ใช้เงินในการปลดล็อก500ครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันมาอุ้ยเริ่มมาปุ๊บเอาเลยเหรอ <laughs> หัวขาดไปสิอย่าเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแย่นี่ดาบของเราคมเหลือเกินตวัดเบาๆก็ตายได้เหมือนกันเพื่อนจ้า <laughs> เดี๋ยวผมตอนนี้เราจะต้องฟาดลงมาหูยตัวขาดครึ่งฟาดขึ้นฮึบตัดขาครับผมไม่ต้องเดินกันแล้วเพื่อน 60% ตัวเรานี่ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะดูสิสามารถข้ามไปยังที่ต่างๆได้อย่างอิสระกันเลยโชว์นี่อะไรล่ะเพื่อนตวัดขึ้นโอ้โหตัดฝ่าเท้าก็ตายได้เพื่อน <laughs> อะไรโอ้ยฟันแบบว่าเขาเรียกว่าฟันไม่โดนเฮ้ยหัวขาด หัวกลมหน้าฟันเหลือเกินชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็กดไปเลย5ดาวมาลุยต่อครับผมนี่ด่านนี้จะเป็นยังไงเอ่ยนี่ผ่าสมองเจอแต่ขี้เลื่อย นายไม่ยอมเรียนหนังสืองั้นสินะไปเลยเพื่อน <laughs> โอ้โหโอ้โหโชะโชะมาฟันได้กี่ส่วน รู้สึกว่าจะกระเด็นเอ้ยตัวนี้คู่กันไปเลยหัวขาดทั้งคู่อ๋อ คราวนี้เป็นเอฟเฟกต์พิเศษเอฟเฟกต์หัวใจเรียบร้อยครับผมเอาละเอฟเฟกต์ใหม่เราก็ควรจะมีดาบใหม่งั้นสินะขอดูโฆษณาเอาเงินแป๊บหนึ่งเอาเฮ้ยกดไม่ได้งั้นก็ช่างมันก่อนมาคราวนี้เอฟเฟกต์ใหม่โอ้ยเนี่ยผมดาบวุ้งวิงนี่ฝ่าเท้าขาดไปสักเถอะเพื่อนจะฟันแนวไหนกันดีนะโอ้โหตัวขาดครับผมฟันขึ้นก็เท่เหมือนกันอย่า อุ้ยดาบใหม่ดาบคาถนะงั้นเหรอโอ้โหสามารถได้พลังพิเศษมีอะไรเนี่ยโทมาฮอคเลเซอร์มีพิษกันด้วยเฮ้ยขอใช้เลเซอร์กันหน่อยหรือว่าต้องสุ่มกันนะงั้นก็ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งปั๊บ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 จะได้อะไรเอ่ยโทมาฮอคโอ้โห เฮ้ยสามารถทำการปาได้ด้วยนี่ โอ้ยตัวขาดเฮ้ยอย่างโหดครับผมนี่กระโดดปาดเข้าไปตอนนี้โชว์หัวขาดนี่2ตัวอุ้ยโดนตัวเดียวจุ๊บ โคตรพลิ้วไปเลยสำหรับอาวุธชิ้นนี้บับบับบับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแทบไม่ต้องประชิดตัวแม่พลังพิเศษเมื่อกี้นี้รู้สึกสนุกสนานจริงๆเอาละคราวนี้แรนดอมอาวุธใหม่ปั๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดาบอะไรวะเนี่ยดาบวาลีดาบน้ำงั้นเหรอมาอุ้ยอย่างเท่ฟิวเข้าไป <laughs> มาขาขาดกระเด็นโช นี่หัวไหล่หลุด มุดมาปุ๊บเจอศัตรูทันทีเพื่อนปั๊บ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 อย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวขาดไปแบบนี้มาตอนนี้เราจะฟันลงมา <laughs> ง้างปุ๊บตายปั๊บนี่ผมตัวสุดท้ายมาขอจบสวยๆกันหน่อย 60% กันแล้วเหลืออีกไม่กี่ด่านมาปลดล็อกคาถนะแน่นอนเอ้ยจะปั๊บปั๊บนี่ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยเกมนี้เฮ้ยปุ๊บ อย่าให้มันฟันเราได้เพื่อนโช โอ้โหแม่กระโดดไปกระโดดมาหลายซอกเฮ้ยโอ้ยเริ่มมีอาวุธปืนหลายคนเฮ้ยสู้กันด้วยดาบสิเพื่อนอย่าขี้โกง 80% รู้สึกว่าเลเวล 10 จะมีให้สู้กับเจ้าบอสด้วยงั้นเหรอเฮ้ยน่าตื่นเต้นไหนดูสิเฮ้ยโอ้ยมาก่อนตัวแรกเฮ้ยลูกน้องของแกอุ้ยยังไม่เข้าระยะการฟันครับผมโชว์เข้าไป แล้วก็สุดท้ายแล้วเพื่อนราชาหัวขาดนี่ new skin คาถนะมาแล้วเอาเฮ้ยทำไมกดไปได้วะเนี่ยช่างมันโอ้โห เสียดายดาบเมื่อกี้นี้สงสัยต้องดูโฆษณาเอาดาบเขียวอันนี้สักหน่อยเอาเฮ้ยดูโฆษณาปุ๊บอยู่ๆได้ดาบคาถนะมาเฉยเลยอะไรเนี่ยช่างมันก็ดีเหมือนกันนะนี่ดาบใหม่ดาบคาถนะ เป็นดาบที่ขึ้นชื่อเรื่องความคมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยชูริเคนกันเหรอโอ้ยมีการสะท้อนกลับไปด้วยเป็นไงฤทธิ์เดชของดาบที่แข็งที่สุด เอฟเฟกต์ใหม่ 20% เอาละขอดูหน่อยสิคราวนี้ดูโฆษณาเอาดาบเขียวกันให้ได้นี่ไงขึ้นแล้วหนึ่งครั้งเรียบร้อยครับผมดาบสีเขียวมาลองดูหน่อยสิง้อเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาละมุดไปหุยหัวยังตามมาหลอกหลอนอีก <laughs> เฮ้ยน่ากลัวฮึบสะท้อนนะผมนี่ตัวขาดนะผมเรียบร้อยจบด่านอย่างว่องไวไหนดูสิเอฟเฟกต์คราวนี้โอ้โหเอฟเฟกต์ฟาดฟันเป็นเงินก็มีนะมาดูโฆษณาเอาสัก200ก่อนละกันปรืบ740แล้วก็ออกลุยเฮ้ยคราวนี้อะไรเนี่ยมีถังมาด้วยโอ้โหอะไรตายซะเถอะเอ้ยชา เลือดสีฟ้ากระเด็นเฮ้ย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 อึบ มีโล่ด้วยโอ้โหเฮ้ยจะทำยังไงโป๊ะโป๊ะสามทีปึ้งปึ้ง ขาดไปพร้อมกับโล่ <laughs> ตัวนี้ถึงกับกระเด้งกันเลยนะเมื่อกี้นี้อุ้ย power ใหม่มาอีกแล้วจ้าลองใช้กันดูปั๊บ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 โทมาฮอกอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรนักหนาอยากจะให้ใช้เหลือเกิน แต่เอฟเฟกต์การกระเด็นของศัตรูนี่โอ้โหเรียกได้ว่าสะใจเราอย่างที่สุดเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กว่าจะโดนเฮ้ยเรียบร้อย 80% เฮ้ยด่านนี้เป็นด่านอะไรเอ่ยโอ้โหด่านเอ้ยฟันเหรียญนะผมมีโบนัสกันด้วยเพื่อนมาฟันแต่เงินปรับปรับ อย่าดูถูกฝีมือดาบของข้าเอฟเฟกต์ใหม่ฟันวุ้งหวิงจัดไป ไหนดูซิโอ้โหใกล้จะปลดล็อกดาบใหม่กันได้แล้วงั้นก็ขอเก็บเงินเพิ่มแป๊บหนึ่งนะเอาละได้เวลาการปลดล็อกปั๊บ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 เอ้ยโอ้โห ดาบที่2ดาบของคนเถื่อนเหมือนจะไม่คมแต่ก็มีความคมอุ้ยเข้ากับเอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์เฮ้ยวุ้งวิงอย่าฟันแบบว่ากึ่งกลางครับผมเฮ้ยอะไรเอาหัวมารับดาบทำไมเพื่อนนี่แหละตายตายอุ้ยคมมากอันนี้ดาบใหม่จะเป็นดาบอะไรกันนะเดี๋ยวเราจะเล่นจนปลดล็อกดาบใหม่เลยละกันเดี๋ยวผม เอ้ยฟันแนวนี้ละกันเพื่อนโอ้ยขอตัดหัวมันหน่อยตัวขาดโชว์เข้าไปเอ้ยน่าจะกระเด็นไปใส่ตัวมัน หัวหลุดไปเลยเฮ้ยฟันลงมาครับผมอุ้ยครึ่งหนึ่งพอดีสวยงามมากช็อตเมื่อกี้นี้โอ้โหพวกอัศวินเฮ้ยโจะโจะโจะ เฮ้ยชูริเคนอุ้ยเกือบมองไม่เห็นตกใจหมดเลย 60% แล้วจ้าเอาละใกล้จะถึงด่านบอสกันแล้วเอ้ยพวกริวล้อนายจงหลบไปซะเฮ้ยจะ อะไรทำเป็นขึ้นทำเป็นโมโหดูสิชูริเคนเฮ้ยสะท้อนมาหลายอัน ด่านนี้ง่ายดายเหลือเกิน 80% แล้วเพื่อนเอาละด่านบอสดูสิเราต้องปาดไปชูริเคนตวัดขึ้นนะผมป๊าบนี่เป็นไงเจ้าบอสจะเป็นตัวอะไรเฮ้ยโอ้โหมีแบบกระสุนมาด้วยเพื่อนนี่สะท้อน damage เฮ้ยแกใกล้จะตายแล้ว เอาละตัดหัว สวยๆหน่อยโอ้โหครึ่งลำตัวดาบของอัศวินจัดไปเพื่อนไหนขอดูหน่อยสิเอฟเฟกต์ต้องใช้900ในการปลดล็อกเลยงั้นเหรอช่างมันมา เอ้ยแบบนี้ก็ได้ดาบของอัศวินเป็นไงสวยงามไหมล่ะเพื่อนเฮ้ยอะไรอะไรอุ้ยเป่งเป่งนี่ดาบเดียวกัน <laughs> เรียบร้อยเอฟเฟกต์ใหม่สายฟ้าฟาดโคตรจะเท่โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเพลิดเพลินสะใจเหมือนกันนะเราจะได้ฟาดฟันศัตรูด้วยดาบและก็เอฟเฟกต์ต่างๆที่อลังการกันเลยสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในครั้งหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ